ซึ่งโครงการนี้คุณผู้ชมเราได้รับว่าจ้างให้มารื้อถอนอีกแล้วนะครับ ก็คือรื้อถอนสิ่งปลูกสร้างหลังบ้าน แล้วก็ทำการเข้ามาตอกเสาเข็ม ให้รื้อให้ทุบทั้งหมู่บ้าน แบบนี้ผมบอกตรงว่า <laughs> ยังไม่เคยเกิดขึ้นแบบทุบทั้งหมู่บ้านอย่างเงี้ยรื้อทั้งหมู่บ้านเนี้ยผมว่ายังไม่เคยเกิดขึ้น ช่องนี้มีขนาดประมาณหนึ่งเมตรคุณผู้ชม ความยากของเราก็คือเราเอาเครื่องตอกเสาเข็มไมโครไพล์เข้ามาได้ยังไง อันนี้แหละคือคำถามเข้าแบบอยู่ครับอ่าอันนี้มารบกวนช่างนิดนึง แต่ต้องบอกว่าเมื่อกี้เราเข้ามาตรวจงานแล้ว เมื่อกี้เราเอาบันไดเนาะปีนตรวจหมดแล้วนะช่างเนาะ สวัสดีครับ ผมโบสาโรจน์ สอแสงทองการช่างครับ วันนี้อยู่ที่หมู่บ้านปริญรักษ์พระรามสองหลังนี้เลย สำหรับคุณลูกค้าที่ใช้บริการกับบริษัทสอแสงทองการช่าง เรามีรับประกันหลังการขายให้ หนึ่ง ปีเต็ม ท่านสามารถแอดไลน์ติดต่อเข้ามา เราจะมีแอดมินคอยดูแลให้ครับ และสำหรับลูกค้าท่านใดอยากแนะนำติชม สามารถติดต่อโดยตรงถึงผู้บริหาร โดยการกดปุ่มด้านล่างตรงนี้ได้เลยครับ เรามีพนักงานมากกว่า หนึ่งร้อย คนที่คอยดูแลลูกค้าทุกท่านครับ และตรงนี้คือศูนย์อบรมพนักงาน เราจะมีวิทยากรมาคอยให้การอบรมอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้บริการของเราออกมาดีที่สุดครับ เรามีตัวอย่างการต่อเติมบ้านเป็นวิดีโอมากกว่า หนึ่งพัน วิดีโอ คุณลูกค้าสามารถเข้าไปดูตัวอย่างในการต่อเติมบ้านแบบที่ท่านสนใจได้เลยตอนนี้ครับ หมู่บ้านปริญลักษณ์พระรามสองนะครับ หลังนี้เป็นทาวน์โฮมสามชั้นนะครับ แล้วโครงการนี้น่าจะมีอายุอานามน่าจะ ยี่สิบ ปีได้แล้วนะ โดยประมาณนะน่าจะ ยี่สิบ ปีนะครับ แล้วก็ต้องบอกว่าโครงการนี้ ลูกบ้านเนี่ยอยู่กันเต็มมาตั้งนานแล้วนะ แล้วก็อยู่หลังโรงเหล้าแสงจันทร์นะครับ ซึ่งในส่วนของโครงการนี้เนี่ยต้องบอกให้เลยว่าเมื่ออายุผ่านไปนานแล้วใช่ไหมครับ คุณจะเห็นความแตกต่าง คุณจะเห็นการทรุดตัวของโครงสร้าง คุณจะเห็นอะไรต่างๆมากมายเลย ซึ่งโครงการนี้คุณผู้ชมเราได้รับว่าจ้างให้มารื้อถอนอีกแล้วนะครับ ก็คือรื้อถอนสิ่งปลูกสร้างหลังบ้าน แล้วก็ทำการเข้ามาตอกเสาเข็ม หลังนี้นะครับ เป็นการต่อเติมสองชั้น เป็นอาคารขึ้นไปสองชั้นเลย แต่ก่อนอื่นต้องบอกว่าการต่อเติมแบบนี้เนี่ยอาจจะผิดเรื่องกฎหมาย เรื่องข้อบังคับต่างๆ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ก็คือเพื่อนบ้านเนี่ยต่อเติมไปถึงสามชั้น นะ ต้องบอกว่าสูงกว่าเราอีก แล้วเขาก็ทำมาก่อนแล้วด้วย แล้วก็ต้องบอกว่าโครงการนี้นะครับ ก็ต่อเติมหลังบ้านเนี่ยสองชั้นสามชั้นกันเกือบหมด ในส่วนของโครงการแบบนี้คุณผู้ชม ผมแนะนำอย่างนี้ก่อนว่า เมื่อเวลามันผ่านไปแล้วเนี่ยสิบยี่สิบ ปีเนี่ยส่วนมากแล้วเนี่ยหมู่บ้านเขาขายหมดแล้วนะครับ แล้วก็เจ้าของโครงการหรือ developer เนี่ยเขาก็ไม่ได้มาดูแลอะไรแล้ว เพราะว่าเขาส่งมอบนิติบุคคลให้กับกรรมการหมู่บ้าน และกรรมการหมู่บ้านก็จัดตั้งนิติ แล้วก็ให้ดูแลกันเองนะครับ แล้วเมื่อคนในหมู่บ้านเนี่ยดูแลกันเองแล้วนะครับ ยกตัวอย่างเช่น กรรมการบ้านกรรมการต่อไปสามชั้น ลูกบ้านบางท่านก็ พูดอะไรมากไม่ได้ ถ้าจะต่อเติมก็อ้าวเนี่ยบ้านกรรมการสามชั้น ก็คือผิดกันไปตามระเบียบนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยเราไม่อ่าเขาเรียกว่าเราไม่แนะนำนะครับให้ทำผิดระเบียบข้อบังคับหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่ว่าถ้าเราเราได้รับการว่าจ้างเข้ามาทำนะครับ เราก็เปรียบเสมือนว่าเราเป็นผู้รับจ้างเนาะอ่าก็คือนายจ้างว่ายังไงนะครับ เราก็แนะนำไปก่อนว่าแบบนี้มันไม่ถูกต้องนะครับพี่นู่นนี่นั่น แต่สุดท้ายแล้วนายจ้างก็บอกว่าเดี๋ยวจะไปคุยกับกรรมการคุยกับนิติสุดท้ายแล้วก็สามารถทำได้นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าไม่มีผู้ใดเดือดร้อน ไม่มีการร้องเรียนไปที่เขตไปที่อบตเรื่องทุกอย่างก็ไม่เกิดประเด็นนะครับ เอาง่ายๆเลยว่าถ้าคุณเนี่ยนะครับมีหลังเดียวโดดๆและคนอื่นเขาต่อเติมมาสองชั้นสามชั้นแล้วนะครับแล้วมันเกิดประเด็นที่ว่าคุณไปร้องเรียนทั้งหมู่บ้านเลยให้รื้อให้ทุบทั้งหมู่บ้านแบบนี้ผมบอกตรงว่า <laughs> ยังไม่เคยเกิดขึ้นแบบทุบทั้งหมู่บ้านอย่างเงี้ยรื้อทั้งหมู่บ้านเนี้ยผมว่ายังไม่เคยเกิดขึ้น กฎหมายเขาออกมาเพื่อความสงบสุขเรียบร้อยนะครับเอาเป็นว่าที่อธิบายไปเนี่ยไม่ใช่อยากให้ทำผิดหรืออยากให้ทำตาม แต่จะพามาดูหน้างานว่าการทำตัวโครงสร้างคอนกรีตเสริมเหล็กสองชั้นเนี่ยทำยังไงและความยากมันอยู่ตรงไหนบ้าง ตามมาดูได้เลยครับ เรามาเริ่มตั้งแต่หน้าบ้านก่อนคุณผู้ชม ต้องบอกว่าทาวน์โฮมเนี่ยถ้าเป็นสมัยก่อนเลยนะ หน้ากว้างคุณผู้ชมเหมือนอาคารพาณิชย์เลย ประมาณสี่เมตรอ่ะโหคือคือคือซึ่งแบบมันแคบมาก หรือไม่เต็มที่ก็สี่เมตรห้าสิบอ่ะโดยประมาณนะดูจากสายตาผมนะ ต้องบอกว่าจอดรถยนต์ได้คันเดียวแบบแน่นๆอ่ะหรือไม่เชื่อก็หันมามองอีกฝั่งหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งคุณจะเห็นแล้วเขาจอดรถยนต์ได้คันหนึ่งรถยนต์ประมาณสองเมตรห้าสิบใช่ไหมฮะแล้วทางเดินก็ประมาณเมตรหนึ่งก็ตีไปหน้ากว้างน่าจะไม่เกินสี่เมตรห้าสิบ สี่เมตรโดยประมาณนะครับซึ่งด้วยที่ว่าหน้าบ้านเนี่ยแค่ประมาณนี้นะครับดังนั้นเนี่ยการวางวัสดุการเก็บวัสดุจะต้องเป็นระเบียบเรียบร้อยและจะต้องไม่ทำให้ผู้อื่นเนี่ยเดือดร้อนหรือไปรบกวนพื้นที่ส่วนกลางนะครับ ตั้งแต่หน้าบ้านเลยทรายนะครับทรายนะครับเล็ดลอดมาแม้แต่หน่อยนึงก็ไม่ได้เราก็ต้องเอาไม้เนี่ยไม้แบบเนี่ยมากั้นนะครับเอาอิฐบล็อกมาดันแล้วก็เวลามาดัมเนี่ยก็ดัมเฉพาะข้างในนะถ้าดัมมาถึงรางวีตรงนี้เป็นเรื่องเลยโครงการไม่ยอมอย่างแน่นอนนะครับดังนั้น กั้นในส่วนของเรานะตรงนี้ทรายเราก็ต้องทยอยสั่งมาทีละคิวนะครับสั่งมากกว่านี้ก็ไม่มีที่วางนะอ่ะหรือจะเป็นท่อน้ำท่อระบายน้ำต่างๆนะครับเราก็สั่งมาเสร็จเราก็ต้องหาที่มัดที่เกี่ยวไว้ก็แนบไว้เอาว่าเหมือนอยู่คอนโดเลยอะพื้นที่ใช้สอยแนวแนวแนวดิ่งอะเนาะแนวตั้งเนี่ยตรงไหนใช้ได้ใช้หมดนะครับอ่ะเดินเข้ามาอีกนิดนึงอันนี้คือ เศษไม้อย่าเรียกว่าเศษไม้ไม้เต็มท่อนพูดผิดไม้เต็มท่อนอันนี้ไม้ยูคาอันนี้ไม้หน้าสามนะครับแล้วก็เป็นไม้หน้าแปดนะซึ่งไม้พวกนี้เนี่ยมันก็คือการเข้าแบบนะครับเพื่อที่จะเอาไปทำโครงสร้างสองชั้นโดยที่แบบพวกนี้ก็คือเข้าแบบคอนกรีตเสริมเหล็กนะตรงนี้ก็ต้องซื้อมาใหม่หมดเลยนะครับพวกไม้พวกนี้หรือจะเป็นไม้อัดดำ ไม้อัดดำเนี่ย ก็เอาไว้เข้าแบบเหมือนกันนะครับ เอาไว้เทท้องคาน เอาไว้เข้าแบบคานได้นะครับ แต่ต้องซื้อหนานิดนึงนะอ่ะทีนี้ต่อมาคุณผู้ชมในส่วนงวดตรงนี้เนี่ยจะเป็นงวดงานของโครงสร้างคอนกรีตเสริมเหล็กอย่างที่ผมเรียนให้ทราบนะ ก็จะมีเหล็กด้วยนะครับ ซึ่งเหล็กเนี่ยก็ต้องวางแนบ อันนี้คือเหล็ก อาร์ บี เก้า ใหม่ๆเลยคุณผู้ชมนะ เหล็ก อาร์ บี เก้า ต้องบอกว่าเวลาซื้อมาแล้วเนี่ยนะครับ ถ้ามันมีคราบสนิมติดอยู่เล็กๆน้อยๆไม่ต้องตกใจนะครับ คราบสนิมพวกนี้เนี่ยไม่ได้กินเข้าไปในเนื้อเหล็ก เป็นแค่ผิวๆ ดังนั้นเนี่ยหน้างานนะครับฤดูฝนอาจจะมีคราบสนิมติดติดบ้างนะครับ ไม่ต้องตกใจนะครับ เพราะว่าตอนเราซื้อมาเนี่ยมันเป็นเหล็กใหม่อยู่แล้วนะครับ ทีนี้แค่โดนละอองน้ำโดนอะไรมันก็เป็นแล้ว ตรงนี้เราสามารถเทปูนนะครับลงไปได้เลย ห้ามเลยนะ ห้ามเด็ดขาด เอาสีกันสนิมมาทานะครับ เอาน้ำมันมาลูบ แบบนี้จะทำให้เวลาเทคอนกรีตอมเหล็กแล้วเนี่ยคอนกรีตเนี่ยจะจับกับเหล็กเนี่ยไม่ได้มาตรฐานจับได้ไม่เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นห้ามทาสีกันสนิม ห้ามเอาอะไรมันๆไปทาเด็ดขาดนะครับ อันนี้ย้ำเลยนะอ่ะเดินเข้ามาด้านใน เมื่อเข้ามาด้านในคุณผู้ชมจะสังเกตนะว่า เริ่มมีการวางปูนวางอะไรด้านใน แต่ว่าพื้นเนี่ยเรา protect ด้วย blue sheet หมดเลยนะครับ ก็ไม่อยากให้พื้นท่านเจ้าของบ้านเป็นรอยนะก็ต้องปูผ้าใบปูอะไรก่อนให้เรียบร้อยนะครับ ซึ่งวัสดุเนี่ยอย่างที่ผมเรียนทราบค่อยๆทยอยเข้ามา ส่วนอะไรที่เรารื้อถอนแล้วก็วางไว้ตรงนี้ อันนี้คือรื้อถอนเนาะเฟรมวงกบอะไรต่างๆเนี่ยหลังบ้านเนี่ยปกติเดิมทีเนี่ยหลังบ้านก็จะมีงานต่อเติมอยู่แล้วนะครับ เราก็เข้ามาทำการรื้อถอน renovate ลงเสาเข็มใหม่ แล้วก็ทำต่อเติมใหม่ทั้งหมดนะครับ เดิมอีกนิดคุณผู้ชมตรงนี้จะเป็นช่องเล็กๆ ช่องนี้มีขนาดประมาณหนึ่งเมตรคุณผู้ชม ความยากของเราก็คือเราเอาเครื่องตอกเสาเข็มไมโครไพล์เข้ามาได้ยังไง อันนี้แหละคือคำถาม <laughs> นะครับ ช่างของเราเนี่ยมีความสามารถมากเลยนะครับ ในการที่จะพานำพาเครื่องตอกเสาเข็มเนี่ยวิ่งเข้ามาในซอกเล็กๆอันนี้นะ แล้วก็ผ่านช่องนี้เข้าไปนะครับ แล้วก็ตอนที่เอาเข้ามาเนี่ยต้องบอกว่าปัจจุบันเราใช้เสาอ่าเราใช้เสาเข็มไมโครไพล์ที่เป็นเครื่องตอกแบบตีตะขาบอ่าเครื่องตอกก็คือจะเป็นล้อก็จะเป็นยางนะครับ แต่ก่อนมันจะเป็นล้ออ่าเขาเรียกว่าอะไรเป็นคล้ายๆกับเป็นคล้ายๆกับเหล็กนะครับ ปัจจุบันเราเปลี่ยนเป็นยางแล้วนะครับ สามารถวิ่งเข้ามาได้แล้วก็ protect พื้นของบ้านลูกค้าได้ด้วยนะครับอ่ะเมื่อเดินเข้ามาด้านในคุณผู้ชมคุณผู้ชมจะเห็นนะตรงนี้ ในส่วนก็ก็คือเป็นในส่วนของการทำงานก่อสร้างนะครับ เป็นโครงสร้างคอนกรีตเสริมเหล็กสองชั้น ตรงนี้ช่างเขาเข้าแบบเข้าอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวเราพาเข้ามาด้านในก่อน เมื่อเข้ามาด้านในคุณผู้ชมจะสังเกตนะว่าในส่วนของชั้นล่างตรงนี้นะครับ เราลงเสาเข็มไมโครไพล์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ซึ่งด้านล่างตรงนี้ทั้งสี่มุมจะเป็นไมโครไพล์ ไอ ยี่สิบสอง ความลึกอยู่ที่ประมาณ สิบแปด เมตร แล้วก็ลงทั้งหมด สี่ มุม จากลงเสร็จเรียบร้อยก็ทำการตัดหัวเสาเข็ม แล้วก็ทำ footing ทำ footing เสร็จก็ทำคานคอดินนะครับทำคานคอดินเสร็จก็เอาเหล็ก อาร์ บี เก้า แอส สิบห้า เซนมาปูแล้วก็เทพื้นนะครับ ในส่วนของตรงนี้เทพื้นเสร็จแล้ว และขั้นตอนต่อมาคือการขึ้นเสาคอนกรีตนะครับ เสาคอนกรีตจะมีทั้งหมด สี่ มุม อ่า มุมที่หนึ่ง มุมที่สองนะครับ อ่า แล้วก็มุมที่สาม ฝั่งตัวบ้านตรงนู้น ตรงนี้ก็จะเป็นมุมที่สี่นะครับ ซึ่งเสาคอนกรีตเสริมเหล็กเนี่ยเราจะต้องทำการเข้าแบบแล้วก็เทในที่เลยนะครับ เพราะว่าตรงนี้ไม่สามารถเอาแผ่นปูนเข้ามาได้นะ สังเกตประตูบ้านคุณลูกค้าความกว้างประมาณ แปดสิบ เซน ช่องตรงนี้อีกประมาณสักเมตรหนึ่งนะครับ รถแผ่นปูนเข้าไม่ได้ หรือถ้าเทหรือถ้าจะแผ่นปูนจอดข้างหน้า จะเข็นปูนเข้ามาบ้านลูกค้าก็เลอะเทอะอีก ดังนั้นในการผสมปูนเราใช้ปูนผสมมือ แต่สัดส่วนก็คือตามหลังนะครับ ก็คือตามตามแบบเขาเลยใส่ปูนเท่าไหร่ใส่น้ำเท่าไหร่หินเท่าไหร่ทรายเท่าไหร่จะมีบอกหมด ดังนั้น strength เนี่ยนะครับได้มาตรฐานอย่างแน่นอนเนาะอ่ะทีนี้ในส่วนของเสาคอนกรีตเสริมเหล็กทำไปถึง สอง ชั้นนู่นเลยด้านบนนะครับ ตรงนี้ก็กำลังวางคานนะครับชั้น สอง อยู่นะอ่ะเดี๋ยวถามช่างนิดนึงช่างทำอะไรอยู่ครับ
เข้าแบบอยู่ครับ
เข้าแบบอยู่ครับอ่าอันนี้มารบกวนช่างนิดนึง แต่ต้องบอกว่าเมื่อกี้เราเข้ามาตรวจงานแล้ว เมื่อกี้เราเอาบันไดเนาะปีนตรวจหมดแล้วนะช่างเนาะ
ครับ
โอเค เมื่อกี้วิศวกรให้แก้ตรงไหนบ้าง มีลูกปูนใช่ไหม
ลูกปูนใส่ลูกปูนใส่
อ่าใส่ลูกปูนทั้งข้างล่างท้องคาน ใส่ซ้ายใส่ขวาด้วยนะครับ อย่าลืมใส่ลูกปูนด้วย แล้วก็มัดเหล็กก็งอปลายด้วยนะครับ เหล็กคานต้องงอปลาย เหล็กคานใช้กี่เส้นครับช่าง
หก
ใช้หกเส้นเลย ข้างบนสามข้างล่างสาม ระยะแอดเท่าไหร่ครับคาน
ยี่สิบ
ยี่สิบ คูณ ความความสูง สามสิบ สามห้า
สามสิบ
สามสิบ คูณ ยี่สิบ ถูกต้องอ่าเท่ากับปลอก เพราะว่าปลอกสำเร็จที่เราซื้อมาคือ สิบห้า ยี่สิบห้า เวลาเทปูนอมเสร็จมันก็จะเป็น ยี่สิบ สามสิบ ถูกไหมครับอ่าคานนี่วิ่งรอบ แล้วตรงนี้มีคานเสริมด้วยอันนึง คานเสริมก็คือท่านเจ้าของบ้านต้องการกรอบผนังปิดเนี่ยแค่ระยะนี้ แล้วก็อีกระยะหนึ่งก็คือทำเป็นเปิดโล่ง เอาง่ายๆเลยคือทำครัวสอง step สองชั้นนั่นแหละคุณผู้ชมนะอ่าคร่าวๆประมาณนี้ ทีนี้หลายท่านถามว่า ทำสองชั้นเนี่ยผิดกฎหมายไหมนี่หลังนี้เลยสามชั้น <laughs> อันนี้ทำก่อนนะสังเกตสังเกตอันนี้คือเพื่อนบ้านนะ เพื่อนบ้านคือใช้อิฐอิฐแดงนะ ข้างหลังไม่ฉาบด้วย ข้างหลังโชว์ให้เราเห็นด้วย แล้วก็ทำขึ้นไปข้างบนก็คือสามชั้นเลยคุณผู้ชมนะเห็นไหม อันนี้กี่ชั้นนะสองหรือสามสองชั้นครึ่งเนาะ ประประมาณสองชั้นเนาะสองชั้นครึ่งฝั่งไหนสามชั้นโอ้นี่ไงสามชั้นโอ้อยู่ฝั่งนี้นู่นถึงนู่นเลย นี่คืองานต่อเติมนะคุณผู้ชมนะสามชั้น เมื่อสักครู่นะครับที่ชี้ให้ดูสามชั้นสองชั้นนะครับ ก็ต้องบอกว่าในส่วนของตรงนี้เนี่ยอย่างที่ผมพูดไปที่ขั้นต้นแล้วนะก็สามารถทำได้หรือไม่ได้เนี่ยนะครับก็พิจารณาเอานะครับเมื่อกี้พูดเสียงดังไปหน่อยเดี๋ยวมีเพื่อนบ้านเดินออกมานะครับอขอจบคลิปประมาณนี้ก่อนแล้วกันว่าในส่วนของตรงนี้คุณผู้ชมนะบางท่านอยากทำสองชั้นสามชั้นเนี่ยท้ายที่สุดแล้วคุณลองไปคุยกับเขตก่อนเลยนะครับทางเขตเนี่ยจะเป็นตัวตอบคำถามได้ดีที่สุดแต่โดยส่วนมากแล้วนะถ้าคุณไปให้เขตเขาเซ็นทำแบบนี้เขตเขาไม่เซ็นหรอกแต่เขาก็จะบอกทริคบอก guideline ให้แล้วกันเอาว่าผมเองเนี่ยนะครับไม่ได้ชี้ช่องให้คนทำผิดแต่ว่า เห็นหลาย ๆ โครงการนะครับก็มีเหมือนกันและโครงการใหม่ ๆ ไม่มีแล้ว ผมบอกเลยว่าแทบไม่มีแล้วใช้คำว่าแทบดีกว่า เพราะว่าแทบไม่เห็นเลยนะครับโครงการใหม่ๆทาวน์โฮมสองชั้นจะไปต่อ สอง ชั้น สาม ชั้น แทบไม่เห็นแล้วนะครับหรือที่ล่าสุดก็คืออามีโครงการหนึ่งนะครับเป็นบ้านเดี่ยวสไตล์หรูเลยนะครับยี่สิบสามสิบ ล้าน ต่อ สอง ชั้นรอบบ้าน อันนี้ผมเพิ่งเคยเห็นก็มีนะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเล่าจากประสบการณ์ตรงแล้วกัน ใครมีประสบการณ์อะไรลองคอมเมนต์กันมาดูนะครับว่าโครงการนี้ต่อได้โครงการนี้ต่อไม่ได้เคยต่อแล้วสั่งรื้อหรือเคยต่อแล้วมีคนไปร้องเรียนแต่ไม่รื้อนะครับมีหมดทุกอย่างนะครับแต่นี่กล้า นำเสนอเผยแพร่จากประสบการณ์จริงแล้วกันนะครับคอมเมนต์กันมาได้นะโอเคอยากต่อเติมบ้านแอดไลน์ตรงนี้ได้เลยนะครับหรือโทรมาที่ช่องทางข้างล่างก็ได้นะครับขอบคุณมากๆเลยครับสวัสดีครับ